นะครับ มีซินแสบางท่านเขาใช้คำว่า ไปดูฮวงจุ้ยแล้วไปเจอเคสที่ ยังไม่แต่งงานหรืออะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปทำนายว่า มุมบ้านตรงนั้นมันว่างไป จะต้องติดภาพปลา ที่สองมุมนั้นพอดีผมเห็นมา ผมเลย อยากจะอธิบายทุกท่านทราบว่าความหมายของปลาเนี่ยนะครับ ความหมายของปลาของคนจีนเนี่ยมันหมายถึงเหลือกินเหลือใช้นะครับ ในที่นี้มันหมายถึงว่าตัว โลโก้ปลาในแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนั้นเนี่ย เราจะมาใช้ในด้านความหมายของ ร่ำรวย ในด้านเหลือกินเหลือใช้ไม่ลำบากนะครับ อย่างเช่น ปู้กุยอูอือก็จะใช้ตัวปลามาลงท้ายหรือเป็นโลโก้แล้วก็ตัวหนังสือจีนอยู่ข้างบน4ตัวนะครับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ปลาจะต้องหมายถึง การเหลือกินเหลือใช้ความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วบางคนก็จะไปเล่าต่อว่า ปลาที่มีหัวเป็นมังกรก็จะ ร่ำรวยหรือความรักมากอะไรนี่มันไม่ใช่นะครับ ปลามังกรนั่นหมายถึงว่า ท่านประสบความสำเร็จ นะครับเหลือกินเหลือประสบความสำเร็จจนเหลือกินเหลือใช้บ้างกันเถอะ เพราะในที่นี้เขาหมายว่าหลีฮื้อว่ายทวนกระแสน้ำกระโดดข้ามประตูมังกรแปลงร่างเป็นมังกรทะยานฟ้า อันนี้เป็นความหมายของปลานะครับเพราะงั้นข้อนี้ภาพปลาที่หมายถึงความรัก ผิดนะครับ ทีนี้ผมเห็นซินแสท่านนั้นเขาไปดูผมก็เลย ดูโปรไฟล์แล้วเขาไม่ค่อยคุยเรื่องดวงเท่าไหร่ทีนี้ผู้หญิงบางคนเนี่ย ที่อายุเยอะๆแล้วไม่ได้แต่งงานน่าจะเป็นเพราะว่าในดวงขาดสัวหรือในวัยจรที่มีสัวโคจรมาถึงในวัยจรนั้นก็ ไม่ได้แต่งงานไม่ยอมตัดสินใจแต่งงาน หรือในดวงไม่มีสัวเลยต้องรอจากวัยจรประมาณนั้นนะครับเพราะมีเพื่อนของภรรยาซึ่ง ในดวงไม่มีสัวสักตัวหนึ่งนะครับคือมีแฟนเข้ามาตามช่วงจังหวะของชีวิตแต่เวลา แต่งเอาจริงเอาจังนั้นแล้วไม่มีนะครับไม่มี แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว ของบ้านนะครับในตัวของบ้านทางฮวงจุ้ยพอเวลาเราคำนวณรู้องศาบ้านแล้ว เหมือนเดิมอุปกรณ์ คือเครื่องคิดเลขเพราะชอบคิดเงิน ถ้าเรารู้ตัวองศาบ้านหน้าซ้ายขวาแล้วเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่บอกว่าตัวผู้หญิงม่ายอยู่นะครับ ตัวผู้หญิงม่ายนะครับตัวนั้น ก็จะบอกได้ว่าท่านอยู่แล้วก็ม่ายนะครับหรือตัวนั้น ถ้าบอกว่าม่ายแปลว่าไปกระตุ้นถูกมันนะครับไปกระตุ้นถูกตัวมันนั่นแปลว่าถ้ามีผู้ชายอยู่ผู้ชายอาจจะป่วย เสียชีวิตไปหรือย้ายบ้านหรือเลิกลาไปนะครับ ตัวนี้คำนวณจากตัว กิ่วแชร์ตัวในที่นี้ไม่ใช่โคจรจากตัวประจำปีนะครับ เราคำนวณจากตัวที่เป็นเจี้ยซิงหลังซิง เจี้ยซิงหลังซิงในที่นี้ก็คือตัวอิมเอียงนะครับในตัวโป๊ยข่วย